ที่เป็นข่าวดังตอนนี้ครับ ร้านเจ๊ดิ่งหนองคาย เป็นไงบ้างพี่เล่าให้ฟังคร่าวๆนิดนึง เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวรบกวนถามคุณนี้ผู้หญิง
เอาคนนู้นเหรอ
ครับผม
วันนี้ไม่ได้มาทำข่าวเรื่องนี้หรอกจะมากิน
ครับขอบขอบพระคุณมากครับผมที่มาช่วย
นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
มีขายอะไรบ้างนี่พี่
นี่ก็
ก๋วยจั๊บ
ครับ
คือเมื่อคืนนี้มามาก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไร คือเขาบอกว่า
เออ
เขาไม่อยากให้เราขายส้มตำเพราะว่าเขาสู้เราไม่ได้ในฝีมือ
คือ คือเขาขายขายของเหมือนกันเหรอ
เขาขายพวกลาบพวกก้อยพวกส้มตำปลาเผาอยู่ตรงด้านข้างนี่ค่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ แล้ววันนี้เขามาไหม
เข้าที่ว่างๆไม่มาค่ะ
เหรอ
ค่ะเขาไม่มาทีนี้
แซ่บใช่ไหมแบงค์
เข้ามาเราก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรคือบอกว่า
อ๋อน้ำตาลครับผม
เออ
เรามาขายทีหลังแต่ว่าเราทำอร่อย
เออ
ลูกค้าเยอะกว่าแต่ทีนี้ลูกค้าบอกว่าอยู่ที่คนกินเพราะ
อ่าอ๋ออะไรก็ได้มาเขี่ย
เออ
ว่าร้านนี้บริการดีแล้วก็อาหารอร่อย
แล้วส่วนใหญ่คนที่มาเนี่ยเขาต้องสั่งอะไรเป็นเป็นแบบที่มาต้องสั่งเลย
เอ่อของเราจะโจ๊กจับเส้นจ้ะอร่อย
อะไรขายดีสุดอ่ะ มาแล้วต้องสั่ง
โจ๊กจับเส้นค่ะ
แต่มันจะมีเอ่อรสชาติแซ่บ
ทีนี้มันจะมีอยู่สามอย่างในร้านเราที่เด่นๆก็คือโจ๊กจับเส้นแล้วก็อาหารตามสั่งแล้วก็ส้มตำมีอยู่สามอย่างคืออาหารตามสั่งเราก็ทำไม่เหมือนเพื่อน
อ๋อ แล้วถ้าผมมาผมสั่งอะไรดีอ่ะ
ทานหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยวทำให้ทานเลยค่ะ
เอออ๋อจัดมาเลย
เดี๋ยวจัดให้ทานนะ
เท่าใดกระจายดอกแม่ แม่มาจากใดอยู่หนองคายบ่
ค่ะ ที่หนองคายที่นี่
อ๋อ มาไก่เนาะ
จ่าคือเขาไม่พูดดีๆไงเขาคือมาขู่กันโชว์ไง
อืม
จะหนีแบบดีๆหรือหนีแบบไม่ดีไม่ให้เราขายไง
เหรอ
กะเพราอะไรนะแบงค์ต่อไป
ก็ก็เลยเราก็ไม่ได้เถียงเรามีแต่ว่าเราไม่หยุดขายเราจะขายต่อ
ซุปเปอร์ขาไก่
เออ
เครื่องในไม่มีใช่
ก็เสียงลูกค้าเนี่ยเยอะว่าชอบร้านเรา
มีเครื่องในไหม
เออ
ก็ตามที่มีที่ดูในไลน์ในแชร์นั่นแหละค่ะ
เออ
เป็นอย่างนั้นคือหนูก็บอกว่าก่อนหนูจะขายหนูก็ขอเขาว่าเนี่ยไอ้ครั้งแรกหนูมาขายน่ะหนูขายโจ๊กจับเส้นกับอาหารตามสั่ง
เออ เออ
ทีนี้ส้มตำไม่มีหนูก็เลยไปคุยกับแกว่าแม่หนูอยากขายส้มตำนะหนูมีลูกแฝด
อืม
อายุสามขวบค่านมมันไม่พอผู้ชายกินเยอะ
อ่า
และยังมีแม่แก่ๆนะผ่าสมอง
อืม
สี่ครั้งแล้วแกจะแปดสิบแล้ว ทีนี้บ้านหนูก็เช่าหนูมาจากที่อื่นหนูขอขายนะ
โอ้ เออ
เมียแกก็เลยตอบว่าเจ๊จะขายยังจะขายรถเนี่ยมันได้เงิน
เออ
หนูมาขายส้มตำไม่ถึงอาทิตย์ก็มีปัญหา
อืม
เพราะเสียงตอบลูกค้าว่าส้มตำหนองคายอร่อยมาก
อืม
เขาก็เลยอิจฉา
งั้นแสดงว่าต้องชิมส้มตำด้วยนะนี่
ได้ค่ะ
ตำให้ตำให้กิน
ได้เลยค่ะค่ะได้เลย
จะโคกได้แม่ โซ่เนี่ย
ก็เลยเหนื่อยไงเหนื่อยคือเราไม่เรามาอยู่กับเขาเราก็ไม่อยากมีเรื่อง
ครับ อืม
ก็เลยว่าเออเราขอขายแค่นี้ถ้าเปรียบเทียบหนูกับเขาฐานะเขาก็ดีกว่าหนูอีก
ครับ
หนูยังเลี้ยงลูกแฝดลูกชายห้าคน
อืม
แล้วก็แม่พิการอีกและยังน้องสาวก็ไม่มีแฟนเลี้ยงหลานอีกส่งเรียน
เออ
เหนื่อยนะ
เออ
เหนื่อยเหนื่อยมาก เราทำดีทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็เลยเหนื่อย
ครับ แต่คนดีๆอยู่ยากจังซี่ล่ะแม่
เหนื่อย <laughs> เขาก็บอกว่าที่ที่ของเขา หนูบอกว่าไม่มีของใครหรอกถ้าที่ของคุณคุณมีโฉนดไหม
เออ เออ
เพราะเขาก็เสียให้ไอ้นั่นหมดค่ะส่วนกลางค่าทำความสะอาด
ส่วนกลางทั้งนั้นเลยเนาะ เออ
หนูก็เสียเหมือนกัน หนูมาอยู่กับคุณคุณก็อยู่เหมือนกันคุณจะมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันหนีหนูบอกไม่หนี
ครับ
แกก็โมโหไงเขาก็โมโหว่า
โอ้ยเพิ่นเมาเหล้ามากบ่
อ่าผู้ชายเมาเหล้าแต่ว่าไอ้คนมาผลักตู้หนูน่ะไม่เมาเหล้า
เออ เออ
คนมาด่าก็ไม่เมาเหล้า
เออ
เขาก็ผลักเราตันไปโดนน้ำซุป
เออ
ฮะอยากให้เราตีไง เราก็ไม่ตีเราก็อดทนอดทนอดทนไม่อยากทะเลาะวิวาทแล้วก็ผลักเขาออกผลักเขาออก
อืม
เขาก็ไม่ยอม ดันทุลังก็เลยโอ๊ย นี่แหละเนาะสังคมมนุษย์เหนื่อย เราหากินทุจริตเลี้ยงลูกลูกก็ลูกแฝดแม่ก็แม่แก่ๆก็ยัง
ครับ
ถามว่าเราวันนี้ก็ว่าจะ ปลงแล้วว่าจะไม่มาขายแต่ว่าลูกค้าบอกว่าสู้นะแม่สู้นะ
อืมอืมอืม
แม่ออกมาสู้แม่ไม่ต้องกลัว
ครับ
ถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัวหรอกแต่ว่า ยังไงล่ะเราไม่อยาก อยากทำกรรมทำเวรอะไรอ่ะทำให้เราเสียใจก็ทุกข์ใจมันก็เป็นกรรมเวรอยู่แล้ว
อืม
เหนื่อย แล้วก็ทำของเราเมื่อวานของเมื่อวานไม่ได้ขายเลย
กะเพรารวมขาหมูสับครับ
เพราะว่าลูกค้าส่วนมากเขามากินร้านหนู เอ่อโจ๊กจับเส้นก็ถ้วยใหญ่แล้วหนูก็ให้เยอะแล้วหนูทำน้ำแถมด้วยไงหนูจะมีน้ำเจ๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมน้ำลำไยแถมทุกวัน
พี่ผมขอถ่ายรูปนี่แป๊บหนึ่งถ่ายรูปอาหาร
ได้ค่ะ
รูปอาหารแป๊บหนึ่ง เออไฟไฟ
เดี๋ยวจะมีโจ๊กแซบจับแซบ
เออ
ครับ แล้วก็ต้มเส้นแซบ
ครับ
เกาเหลาแซบ มันจะเหมือนกับต้มยำอีสานฮะ
ครับเอาสักสองสามอย่างก็พอนะพี่นะ
ขอ ค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ขอขาไก่หน่อยจ้ะ
ผม พี่ก็ไปติดตามผมใน YouTube นะ
จ้ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
ผมไม่ได้มาเรื่องปมอะไรหรอกผมมากินอันไหนเขาบอกอร่อยผมจะมากินอะไรอย่างเงี้ยแหละ
จ้ะ ก็ก็เหนื่อยบางทีเขาบอกว่าเอ๊ะเพิ่งมาทำไมขายดีจังเลยทำไมดังจังเลย
อืม
เราไม่อยากดังหรอกเราอยากบริการเพื่อนมนุษย์ให้กินของอร่อยอร่อยที่มีคุณภาพแค่นั้นเอง
เออถูกต้อง
คนเราทำไมมันใจแคบมากมาก
เขาเรียกตำอะไรเนี่ยแม่ทำไมใส่แค่หมูด้วย
ตำรวมค่ะค่ะจะมีขาไก่ใส่ด้วย
ตำรวม โอ้
ตำรวมของหนองคาย หนองคายน่ะมันเป็นเมืองชายแดนมันเงียบ
เงียบ
ค่ะทีนี้ลูกค้าเขาก็บอกให้มาขายตรงนี้หน่อยทำอาหารอร่อย
ขายดีที่บัตรนี่
จ้าขายดี ขายดี
เด็กน้อยกับหลายเนาะ
ใช่เยอะทีนี้เขาถามว่าเอาทำไมถ้วยใหญ่ถามว่านักศึกษาน่ะถ้วยหนึ่งสี่สิบบาทถ้าเขากินไม่อิ่มเขาก็ควักตังค์ซื้ออีก
อืม
แล้วก็สิ้นเปลืองอีกน่าสงสารเขาไหม
อืม
ถ้าเป็นลูกเราไปเรียนต่างจังหวัดดินึกถึงลูกเราอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นยังไง ขอขาไก่หน่อยจ้า ขาไก่ด้วย เราก็เลยทำแบบว่าหนึ่งถามว่าเราแจกน้ำถามว่าเป็นการขายของเราไหมก็เป็นการขายถามว่าเป็นการทำทานด้วยไหมก็เป็น เพราะอยู่หนองคายหนูก็ทานน้ำเหมือนกันต้มน้ำแจกเหมือนกัน
ครับ
และทีนี้กับข้าวหนูจะทำถ้วยใหญ่ถามว่าสี่สิบบาทถ้วยเบ้อเร่อ ถามว่าเขากินอิ่มเขาไม่ต้องไปควักตังค์ซื้ออีกเลย
อืม ดีแล้วแม่ได้บุญอ่ะดีแล้ว
จ้ะไอ้ทีนี้เราทำความดีคนทำไมมันอิจฉาก็ไม่รู้
เอาเขามาขอเนาะ
พูดกันดีๆก็ได้ เหนื่อยบางทีหนูก็เหนื่อย ชิมไหมลองชิมดูไหม
ซิมซิมซิม
<laughs> ซุยทางน้ำปลาร้าเลยได้เลยนะ ของเรามันจะออกเผ็ดเปรี้ยวนัวกลมกล่อม
ครับ
เนี่ยครับเป็นสาเหตุที่ทำให้โดนทำลายร้าน
หวานนิดๆ
อร่อยเกิน
กินแล้วมันจงกลมกล่อมปลาร้าอร่อย
อืมแซ่บพี่หลีล่ะ
ปลาร้าไม่เหม็น
อืม อร่อย
<laughs> อ่าไม่เหม็นฉุนมันจะหอมในปากกลมกล่อมนะคะ
แซ่บ อืม
เดี๋ยวตักใส่ถาดเดี๋ยวทำไอ้นั่นพี่เขาด้วยนะเกาเหลาซุปเปอร์แซ่บ
ครับ
เพราะที่นี่เกาเหลาซุปเปอร์ขาไก่แซ่บ
แบงค์ตัวนี้ใส่ถุงหรือใส่ถ้วย
ใส่ถุงค่ะ
พอมีเรื่องหนูก็เลยจัดร้านสายไงห้าโมงปกติห้าโมงเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้มัน
ถ่ายรูปหน่อยกันดิ
ฉุกละหุกค่ะ ลูกค้าก็ว่าจะไม่ขายลูกค้าบอกออกมาเถอะแม่
ขอ ขอทัพพีตักน้ำซุปหน่อยนะครับผม เอาเลยครับ ได้เลยครับผม
รับอะไรดีจ้าโจ๊กจับต้มเส้น <laughs> เอาลูกชายก็ตั้งใจขายไง
ครับครับดีแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวเอาตรงมุมไหนดีนะ
อันนี้ครับนี่เลย จะได้คุยกับแม่ได้สะดวก
ค่ะเดี๋ยวจะ